วิธีใส่ บล็อก ฐานรูแจ็คนี้ให้แน่นนะครับ ปกติถ้าเราใส่ปกติตรงๆเนี่ย กดมันลงไปตรงๆนี้ แล้วยิงน็อตเลยเนี่ย มันก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่แน่นแบบสมบูรณ์นะครับ วิธีที่จะให้แน่นมากกว่านี้ก็คือเราจะ ดันมันมาทางด้านนี้ ด้านที่มีรูเนี่ยดันทางนี้ ดูนะ ดันนี้ ปึ๊บนี่นะ มองเห็นไหมเอาใหม่นะเอากลับก่อน นี่นะ ดันมานี้ ดันก่อนที่จะเจาะรู ดันเสร็จแล้วค่อยเจาะรูสี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ดันเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราดันปุ๊บอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็เจาะรู เวลาถอดออกเราคลายน็อตออกสี่ตัวแล้วก็ดันกลับ แล้วก็ยกขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีร่องอยู่ นี่ตรงนี้ ถ้าเราดันปุ๊บไม้ของกีตาร์เนี่ย มันจะเข้าไปขัดอยู่ในร่องนี้ นะครับ ขัดอยู่ในร่องนี้ เนี่ยสมมติว่าเราใส่อย่างนี้ใช่ไหม ใส่เข้าไป เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดันแล้วเรายึดน็อตเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรมาช่วยดึงนะ ช่วยดึงเอาไว้ แต่ถ้าเราขัดมานี้ทางนี้นะครับปึ๊บหนึ่ง เนี่ยสมมุติไม่มีน็อตเลยนี่มันก็ยังไม่ออกนะมันติดนะครับตรงเนี้ย เวลาเรากระชากสายแจ็คคิดดูนะจึกแรงๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยรับแรงด้วยนะครับ ช่วยรับแรงด้วย นึกภาพออกไหมเพราะว่าร่องที่ชี้ดูเมื่อกี้นี้มันขัดกับไม้อยู่นะครับ มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นนะเวลายกเอาออกถอดน็อตเสร็จแล้วก็ต้องดันไปนี้แล้วก็ยกขึ้นนะ โอเค เราใส่2ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วตัว2ตัวล่างเนี่ย มันจะเป็นน็อตที่ต้องทะลุไม้นะครับอันนี้เดี๋ยวเจาะรูให้ดู ทีนี้ แกะออกมาดูนะมันจะเป็นยังไง
ทำให้ดูนะเป็นตัวอย่าง เห็นไหม
เห็นไหมว่าน็อตมันจะอยู่ตรงนี้ น็อตมันจะอยู่บนรู2ตัวนะครับส่วนตัวบนเนี่ยไม่ได้นะครับ ตัวบน มันจะอยู่บนฝาปกติ ที่เราไม่เจาะไม้ให้มันกว้างๆเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้น็อตมัน ฝังเข้าไปในเนื้อไม้ด้วยนะ น็อต2ตัวบนเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาไม้มาปิดได้ครับก็ต้องให้มันทะลุ ไปถึงรูเลยส่วน2ตัวล่างเนี่ยเราเหลือเนื้อไม้เอาไว้นะ เวลาเราขันน็อตเนี่ยมันจะแทง อัดไปกับเนื้อไม้ด้วยนะครับ แน่น